สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ เอาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานมาให้ชมนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ สภาพสมบูรณ์ครับผม เรามาดูครับ เนื้อเนื้อ สวยงามครับ ดูขอบข้างครับผม ข้างหลัง นะครับ คราบน้ำมันตังอิมคราบปลาดำนะครับยังอยู่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระประธานครับ เนี่ย การตัด ขอบข้างครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน จะเป็นองค์ล่ำๆนะครับองค์ล่ำ องค์ เนี่ยครับองค์ล่ำๆซุ้ม ขอบแก้วนะครับเป็น ผ่าไว้ครึ่งซีกนะครับเนี่ยวิ่ง ฐานสิงยังคมชัดลึก แน่นนะครับ เส้นบังคับพิมพ์นะครับวิ่งจดหัวมุม แล้วฝั่งนี้จดที่ข้อศอกเนี่ย เป็นพิมพ์ พระประธานนะครับ ท่านแกะพิมพ์พระประธานนี้น่าจะเป็นพระประธานที่ โบสถ์ พระวิหารของวัดระฆังนะครับ แล้วก็เอามาแกะพิมพ์ครับ เป็นพิมพ์สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานนะครับ ครับ ดูขอบข้าง ดูการตะแคงครับเป็นมิติครับ ครับ ครับ สมเด็จวัดระฆัง ท่านสร้างกดพิมพ์ตั้งแต่ช่วงยังเป็น สามเณรอยู่นะครับแล้วกดพิมพ์เรื่อยๆมา จนถึงระยะ ปลาย ช่วงยุคปลายนะครับยุคยุคปลายก็ช่วงปี สองพันห้าร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า นะครับ ท่านมรณภาพปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า กด พิมพ์แน่นปึกเลยครับขอบข้าง ดำๆนี่เป็นคราบ น้ำมันหรือคราบปลานะครับ เนี่ยครับคราบปลาดำ เป็น พระสมเด็จวัดระฆังนี้จะเป็น พระที่สวยงาม และพิมพ์ พระประธานพิมพ์ใหญ่พระประธานนี้จะเป็นพิมพ์ที่ สวยงามน่าเกรงขามบารมี สูงมากครับบารมี ถ้าใครมีไว้ก็เป็นบุญบารมี เมตตามหานิยมครอบจักรวาลครับพุทธคุณ ครับ ช่วง ยุค ไอ ช่วงยุคที่โรคระบาดนะครับโรคหาโรคอหิวา ระบาดก็ ชาวบ้านก็ใช้ผงพุทธคุณของสมเด็จพุทธจารย์โตนี่แหละครับ ผงพุทธคุณใน พระสมเด็จนะครับ ฝน มาฝนใส่จุ่มกับน้ำนะครับแล้วก็อธิษฐานทาน ดื่มกิน เป็นยารักษาโรค ที่วิเศษครับ โรคหาที่ เป็นอยู่ก็หายเป็นปิดทิ้งเลยครับ นี่ครับ ความวิเศษ ปฏิหาริย์ ที่ท่าน ได้สวดยัดและหาผงพุทธคุณต่างๆมาผสมผสานเป็นยาวิเศษนะครับ พลังพุทธคุณทำให้ ช่วงนั้น ที่ชาวบ้านเขาฝน